ทายูรีเทนครับ รอบสุดท้าย โดยช่างผู้ชำนาญการ ทำงานมามากกว่าสิบปีแล้ว
ทำงานมาแบบโชกโชน
ทามาเป็นพันตัวแล้วครับ โซฟา งานว่าสั่ง
แม่นครับแม่น
<laughs> อย่าหัวไม่ล่ะเขาอยู่เสียเด้เขาอยู่เสียเด้ เอาจริงครับนี่มามาเบิ่งวิธีการทาครับนี่แหละครับ แต่ว่าบ่แม่นทารอบเดียวได้มันเงา ประมาณสี่ห้ารอบพู้นล่ะครับอยากให้มันงาม การก็แล้วแต่ฝีมือช่างนำ อันนี้เพิ่นเฮ็ดงานมาโดนแล้ว ถ้าแม่นเฮ็ดใหม่ๆก็มันสิบ่ค่อยงามดอก
สร้างนี้ล่ำเลย
แต่ช่างผู้นี้เลาเฮ็ดมาโดนคักแล้ว โซฟาแม่นเป็นพันตัวแล้วบ่เลาทาอยู่นี่ ขายออกไปบ่เหลือจักตัว ทั้งชุดอาหารพู้นครับ งานฝีมือเลาหมดล่ะครับนั่น ไม้สักอยู่พู้นก็ เตรียมตัว คิวต่อไป เก้าอี้ ทางพู้นก็แผนกขัด ใช้เวลาไม่ถึง สิบนาทีครับ การ การทาของช่าง ผู้ชำนาญการ ตอนนี้แบบเหมาแต่แบบรายวันนี่สิประมาณตัวหนึ่งสิใช้เวลาอยู่ดอกประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ่ามันทั่วได้ช่างเอ้ย เสียชื่อเสียงช่างได้ทราบบ่ทั่ว
ยิ้มแน่สร้างยิ้มแน่ จะน้ำบุญไร
เห็นว่าช่างตัวเราทาเข้าไป ชุดอาหารชุดหนึ่ง
ลุงเทียนเหลือง ยิ้ม เจ้าหญิง โอ้อาย
ใช้เวลาโดนอีหลีเดะนี่ใช้เวลาประมาณสิบนาทีบ่ช่าง
โอ้ยจาง อ่า นั่งเดียวไม่อยู่
อันนี้ยังบ่แห้งครับ ถ้าแห้งนี่เงาวับ แบบนี้เลยนี่ แบบชุดอาหารเลย แต่อันนี้ทาไว้หลายมื้อแล้วฝุ่นมันจับบ่ทันบ่ทันได้เช็ดออก
ผมว่างไปข้อมาตร
นี่ครับนี่ ถ้าทาเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นคือตัวนี้เลย เงาวับ ปานกระจก
โอ้
เรียบร้อยครับ ประมาณนี้